คำพูดของโป้งเหน่งก็ทำให้โตเต๋นิ่งอึ้งเนอะ รู้สึกผิดจะระวังมากขึ้นและจะไม่ทำผิดซ้ำเดิมอีก อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Pinkplayroom อีกครั้งนะคะ วันนี้หนังสือที่จะนำมารีวิวก็คือเล่มนี้เลยค่ะ โต๋เต๋ขอโทษนะคะ เป็นหนังสือในชุดไดโนน้อยพัฒนานิสัยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักการขอโทษด้วยความจริงใจนะคะ รายละเอียดรีวิวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนังสือที่จะนำมารีวิวก็คือโตเต๋ขอโทษค่ะ เป็นนิทานในชุดไดโนน้อยพัฒนานิสัยนะคะ โดยนิทานชุดนี้นะคะจะนำแสดงโดยลูกไดโนเสาร์ค่ะ โดยโตเต๋เนี่ยเป็นลูกไดโนเสาร์พันธุ์สไปโนซอรัสนะคะ ก็เขาก็จะมีพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ของโตเต๋ก็บอกว่าเมื่อทำผิดเด็กดีต้องกล่าวคำว่าขอโทษ อ่า โตเต๋ก็เวลาทำอะไรผิดอย่างเช่นทำน้ำหกอีกแล้ว ทำหนังสือขาด หรือว่าไม่เก็บของเล่นเนี่ย โตเต๋ก็จะพูดคำว่าขอโทษค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยแม่เหลืออดจึงดุโตเต๋ว่าลูกได้แต่พูดคำว่าขอโทษ แต่ลูกไม่เคยรู้สึกผิดเลยสักครั้งนะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะโตเต๋ก็มาถึงโรงเรียนแต่เช้าค่ะ เพราะนัดกับปุ๊บปั๊บว่าจะวิ่งเล่นไล่จับด้วยกัน พอเห็นปุ๊บปั๊บอยู่ที่สนามนะคะ โตเต๋ก็รีบวิ่งจูดไปที่สนามโดยชนหนุงหนิงเข้าอย่างจังนะคะ หนุงหนิงก็เลยหกล้มก้นจ้ำเบ้าเลย แล้วคราวนี้โตเต๋ก็พูดว่าขอโทษนะ แล้วก็วิ่งไปเลยนะคะ ปล่อยหนุงหนิงเอาไว้ค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยโตเต๋ก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าหนุ่งหนิงไม่ได้มากินอาหารกลางวันด้วยนะคะ ก็เลยถามหา แต่ก็ไม่มีใครเห็นหนุ่งหนิงเลย พอกินข้าวกลางวันเสร็จนะคะ โตเต๋ก็เลยรีบวิ่งไปหาหนุ่งหนิง แล้วก็เพื่อนไดโนเสาร์ตัวนึงเนี่ย ถลายมากระแทกโตเต๋อย่างแรง นั่นก็คือโป้งเหน่งนั่นเองนะคะ โป้งเหน่งก็เลยรีบเข้ามาพยุง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปห้องพยาบาลนะ คราวนี้ครูพยาบาลเนี่ยก็ล้างแผลแล้วก็ใส่ยาสมุนไพรให้นะคะ คราวนี้ครูพยาบาลบอกว่าหนุ่งหนิงก็โดนเพื่อนวิ่งชนมาเหมือนกัน แต่ว่าต้องนอนพักเลยนะ แล้วก็คุณครูพยาบาลก็ เรียกพ่อแม่ของหนุ่งหนิงให้มารับกลับบ้าน โตเต๋เขาก็เลยรู้สึกเศร้ามากๆเลยนะคะ เห็นหนุ่งหนิงนอนหลับอยู่บนเตียงมีแผลถลอกใหญ่มากเลย โตเตก็พูดกับตัวเองว่าฉันขอโทษนะนุงหนิงฉันไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองคุยกับเด็กๆนะคะว่าถ้าเด็กๆเนี่ยเป็นโตเตหรือว่าเด็กๆเป็นหนุ่งหนิงเนี่ยเด็กๆจะรู้สึกยังไงนะคะ หลังเลิกเรียน โตเตกำลังเดินกระเพกกระเพกกลับบ้านนะคะโป้งเหน่งก็รีบวิ่งกระหืดกระหอบค่ะมาช่วย แล้วก็ทั้งคู่ก็เดินคุยกันมาเรื่อยๆจนถึงบ้านนะคะ พอถึงหน้าบ้านโตเตก็พูดขึ้นมาว่าขอบใจมากนะโป้งเหน่งที่เดินมาส่ง คราวนี้โป้งเหน่งก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ฉันรู้สึกผิดที่ทำให้เธอเจ็บก็อยากจะช่วยเหลือเธอ ต่อไปฉันจะระวังมากขึ้นและจะไม่ทำผิดซ้ำอีกนะคะ คราวนี้คำพูดของโป้งเหน่งก็ทำให้โตเตนิ่งอึ้งเนาะ รู้สึกผิดจะระวังมากขึ้นและจะไม่ทำผิดซ้ำเดิมอีก อืม โตเตก็เลยนึกถึงคำพูดของแม่ที่เคยดุว่า ลูกเอาแต่พูดคำว่าขอโทษแต่ไม่เคยรู้สึกผิดเลยสักครั้งตอนนี้ โตเตก็เลยเริ่มรู้สึกผิดขึ้นมาแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นโตเตก็เลยรีบไปโรงเรียนแต่เช้าเลย พอหนุ่งหนิงมาถึงเนี่ยโตเตก็รีบถามอาการเลย หนุ่งหนิงก็เลยบอกว่าไม่เจ็บมากแล้วค่ะ อะไรอย่างนี้ โตเตก็บอกว่าฉันขอโทษนะที่ชนเธอหกล้ม ไม่เป็นไรหรอก เธอสำนึกผิดแล้วนี่นา ฉันให้อภัยจ้าหนุ่งหนิง ยิ้มให้ ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะสอนเรื่องการขอโทษแล้วก็การให้อภัยได้ด้วยนะคะ ตอนนี้โตเตก็ไม่ทำน้ำหกอีกแล้ว ไม่ทำหนังสือนิทานขาดนะคะ แล้วก็เก็บของเล่น แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็ไปเหยียบผ้าเช็ดหน้าของคุณแม่ลื่นล้มเนาะ แต่ว่าตอนแรกคุณคุณพ่อบอกว่า เอ้ย โตเตไม่เก็บของเล่นอีกแล้วหรอ แม่บอกว่าเป็นของแม่เองจ้า และคราวนี้ในหนังสือก็ทิ้งท้ายไว้ว่า เอ๊ะ แล้วพ่อจะให้อภัยแม่ไหมนะ ก็เป็นคำถามปลายเปิดนะคะ ที่ให้เด็กๆเนี่ยตอบคำถามค่ะ โดยผู้เขียนเรื่องนะคะ คือคุณมาริสาปาลกวงศ์ณอยุธยา แล้วก็ผู้เขียนภาพก็คือคุณรัติมัย หงส์วิสุทธิกุลค่ะ นี้จากสำนักพิมพ์ Happy Kids นะคะ บริษัท แปลนฟอร์คิดส์ ค่ะ โดยราคาหลังปกนะคะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นหนังสือค่านิยม สิบสอง ประการนะคะ ก็คือประการที่ แปด มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมายและผู้อาวุโส ได้รับรางวัลชมเชย หนังสือสำหรับเด็กเล็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปีนะคะ เป็นหนังสือสำหรับเด็ก สามถึงห้า ปีด้วยค่ะ ก็เป็นหนังสือดีๆที่อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะ สำหรับกระดาษนะคะของหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกระดาษ ปกมันนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นกระดาษ นิทานธรรมดาค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดหนังสือดีๆในคลิปหน้าด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ